ช่วง Stock Focus สนับสนุนโดย GMBIZ ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นและอุณหภูมิให้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา
เข้าสู่ช่วง Stock Focus แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หนุ่ยค่ะ
สวัสดีครับน้องจอยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับครับนะ
ค่ะสัปดาห์นี้ต้องเรียนคุณผู้ชมว่าอาจารย์สิปกรนั้นภูมิใจนำเสนอกลยุทธ์เรื่องการอะไรนะเวิร์กช็อปของการเล่นหุ้นอย่างไรประสบผลสำเร็จกับคุณผู้ชมเลย
<laughs> เวิร์กช็อป ก็วันที่เราเปิดเสวนาจับเข่าคุยกันน้องจอยคงจำได้นะฮะก็มีหลายท่านยังโทรมา
ค่ะ ค่ะ
นะสอบถามในเรื่องของกลยุทธ์หรือการแนวทางวางแนวทางในการลงทุนในตลาดทุน
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงจังหวะเวลานี้นั้นควรจะทำอย่างไรเพราะว่าเห็นดัชนีนั้นก็นะมีการไต่ตัวนะขึ้นมาในระดับที่ทุกคนบอกว่าพึงหวังกันอยู่นะ
อืม วิ่งขึ้น อ่านหนังสือพิมพ์ก็เขาก็บอก1,000 จุดแน่ๆโบรกต่างประเทศบอก 1,200 จุดเข้าไปอีกนะคะ
แล้วก็การขับเคลื่อนของแนวโน้มโดยทั่วไป
ค่ะ
ของตลาดทุนบ้านเราเนี่ยนะฮะแม้จะดูดีหรือดูไม่ดีก็ตามแต่สิ่งที่นักลงทุนโดยทั่วไปคงจะต้องพึงหวังไว้ก็คือว่าเอ๊ะทำอย่างไรถึงจะทำให้พอร์ตการลงทุนของเรานั้นโตขึ้น
ค่ะ
หรือจะลดความเสี่ยงจากการลงทุนให้ได้อย่างไรนะผมเองเคยได้พูดได้คุยอยู่ตลอดเวลาว่าการลงทุนในตลาดทุนนั้นนะคงจะต้องจับจังหวะของแนวโน้มให้ออกก่อนว่าแนวโน้มของทิศทางการขับเคลื่อนของตลาดเนี่ยควรจะเป็นในเช่นแนวโน้มใด
ค่ะ ค่ะ
นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะต้องมองปัจจัยซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักในการคิดนะฮะว่าองค์ประกอบหลักเนี่ยที่จะทำให้นะตลาดทุนนั้นขับเคลื่อนไปทิศทางใดได้นั้นมันเป็นอะไร
อืม อืม
นะตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเปิดหน้าเสื่อดูกันหมดเลยนะปัจจัยบวกมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ปัจจัยลบมีอะไรบ้างปัจจัยบวกที่มีเข้ามาก็คือนะความมุ่งหวังของนักทุนต่างชาติที่เอาเงินมากองในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างมากเนี่ยนะ
ค่ะ
เรา ประเมินได้ว่าเม็ดเงินก้อนใหญ่เนี่ยนะมีโอกาสที่จะเข้าสู่ตลาดทุน
อ
นะนี่เราประเมิน
ืม
<coughs> ซึ่งเป็นปัจจัยในแง่บวกนะ
ค่ะ
ปัจจัยในแง่บวกอีกปัจจัยหนึ่งก็คือในแง่ของทิศทางการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจโดยรวมหลายองค์กรหลายๆหน่วยงานนะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมีการประเมินกันชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองเราเนี่ยยังโตได้
โตได้แน่นอนค่ะแหมก็ปีนี้ GDP ก็ไปตั้ง
<laughs>
7.5% แง่แง่
แล้วปีหน้า54ก็ยังดีอีกนะ
ยังดีต่อเนื่องค่ะดูตัวเลขส่งออกสิคะโอ้ยตายแล้วระเบิดเถิดเทิง
และ ครับ ระเบิดเถิดเทิงนะ
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เรามองว่าแนวโน้มของเศรษฐกิจดีเมื่อเศรษฐกิจดีเนี่ยเขาก็ต้องไปดูในเรื่องของเงินเฟ้อนะพอเงินเฟ้อก็บอกเอ้ยเงินเฟ้อมันยังควบคุมกันได้เนี่ยนะยังไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นั่นเท่ากับว่านี่แหละคือสิ่งที่จะเป็นจุดจูงใจให้นักทุนต่างชาติ
อืม
หรือนักทุนทั่วไปเนี่ยเข้ามาลงทุนในตลาดทุนได้ อีกปัจจัยหนึ่งที่ยังถือว่าน่าจะคงยังดูดีอยู่ก็คือความสามารถของบรรดาบริษัทจดทะเบียน ซึ่งเราพูดกันมาเนี่ยเป็นปีนะว่าความสามารถของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยแกดีจริงๆนะ
ค่ะ เก่งจริงค่ะ
แกเก่งจริงนะฮะ
โอ้โหดูปันผลที่จ่ายสิคะ
โอ้มันมากกว่าไอ้ดอกเบี้ยนะฮะอีกเรื่องหนึ่งเมื่อพูดถึงดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ยในตลาดก็ยังต่ำอยู่
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้แหละเป็นปัจจัยที่จะเป็นตัวผลักให้ตลาดนั้นดูดีต่อไปได้อีกนะ
เฮลาโลเข้ามา แต่ทำยังไงจะเล่นหุ้นแล้วมันได้กำไรล่ะเนี่ย <laughs>
โอ้อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องชวนให้หลายๆคนเนี่ยคิดแล้วก็มุ่งหวังในสิ่งเหล่านี้
เดี๋ยวจะมีเสวนาอีกเมื่อไหร่จะบอก
อาจจะบอกให้นะแล้วบอกวิธีว่าการเล่นหุ้นเนี่ยที่จะซื้อหุ้นเนี่ยหวังพึงทำกำไรเนี่ยเขามองยังไงเขาทำอย่างไรกันนะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ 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 ช่วงนี้นะคะเราจะเข้าสู่ช่วง MFC Money Guru พบดร.สุภกรสุนทรกิจค่ะดร.
ครับ
สุภกรเนี่ยวันนี้จะมาพูดเรื่องน่าสนใจมากพี่หนุ่ย
อืม
เรื่องการลงทุน
อืม
ของคนในแต่ละช่วงอายุ
อื
คือ 20 30 40เนี่ยนะคะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ายังรับความเสี่ยงได้มากอยู่
ม อ่าฮะอ่าฮะ ใช่ หนุ่มหน่อยก็สู้หน่อยสู้แรงๆหน่อย
ก็ ใช่
<laughs> พออายุมากเหมือนเราเนี่ยก็ต้อง safety หน่อย
เอา คนเดียว
<laughs> คนเดียวอะ
ทีนี้ก็คือ
อืม
เดี๋ยวมาดูว่า
อืม
20 ควรลงทุนยังไง 30 ควรลงทุนยังไงและ 40 ควรจัด
อ่าฮะ ครับ อืม
portfolio ของตัวเองอย่างไร มีคำแนะนำจาก MFC ค่ะ
โอ้น่าสนใจมากครับ